มาคุยกันได้เด้อแม่แม่คือเงียบแท้ ทำไมเงียบเหงาเศร้าซึมมาก ขอจอขอใจเป็นกำลังใจนะคะ ให้พ่อใหญ่ทองคำด้วยนะคะ คุณลุงทองคำนะคะ นะคะพ่อใหญ่นะคะสุดหล่อประจำบ้านนะคะ วันนี้ออกงานนะคะ คุณลุงนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่เรนูนะคะสวัสดีนะคะ นะ คะ นี่นะคะ <laughs> ไปงานแรก หิวยังสุดหล่อสุดหล่อหิวนะคะเขายังไม่ได้